มีอันตรายในบรรยากาศ บริเวณสถานที่ทำงาน และสถานที่เก็บสารเคมีอันตราย ในระบบสารเคมีอันตราย ให้ทำการเลือกรายการ ระบบสารเคมีอันตรายตามตัวอย่าง เมื่อเลือกระบบสารเคมีอันตรายแล้ว ระบบจะแสดงรายชื่อของแบบรายงานต่างๆ ดังนี้ สอ.1 แบบแจ้งรายละเอียดของสารเคมีอันตรายในสถานประกอบการ สอ.2 แบบรายงานความปลอดภัยและประเมินการก่ออันตรายของสารเคมีอันตรายในสถานประกอบการ สอ.3 แบบรายงานผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตรายในบรรยากาศ บริเวณสถานที่ทำงาน และสถานที่เก็บสารเคมีอันตราย สอ.4 แบบรายงานผลการตรวจสุขภาพลูกจ้างที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย โดยในที่นี้จะเลือกที่แบบรายงานผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตรายในบรรยากาศ บริเวณสถานที่ทำงาน และสถานที่เก็บสารเคมีอันตราย ซึ่งสามารถเลือกทำการบันทึกแบบรายงาน รวมทั้งสามารถดูประวัติรายงาน แบบรายงานผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตรายในบรรยากาศ บริเวณสถานที่ทำงาน และสถานที่เก็บสารเคมีอันตรายที่เคยบันทึกไปแล้วได้ เมื่อต้องการบันทึกรายงาน ให้ทำการคลิกเลือกที่บันทึกรายงาน หลังจากที่ได้ทำการคลิกเลือกที่ปุ่มบันทึกรายงานแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอแบบรายงานผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตรายในบรรยากาศ บริเวณสถานที่ทำงาน และสถานที่เก็บสารเคมีอันตราย เพื่อให้ทำการกรอกข้อมูลต่างๆลงไป ซึ่งในคู่มือการใช้ระบบงานชุดนี้ ข้อมูลที่ใช้กรอกเป็นเพียงข้อมูลตัวอย่างเท่านั้น คำชี้แจงในการบันทึกข้อมูลเพื่อการรายงาน จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบ ถ้าไม่มีข้อมูล ไม่ทราบข้อมูล หรือไม่สามารถระบุข้อมูลได้ ให้ระบุคำว่าไม่มีในช่องข้อมูล ในแบบรายงานส่วนแรกทางด้านขวามือ ระบบจะแสดงวันที่ปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงวันที่ส่งแบบรายงาน ลำดับถัดไปให้กรอกข้อมูลชื่อและตำแหน่งของนายจ้าง หรือผู้มีอำนาจกระทำการแทน โดยทำการเลือกคำนำหน้าก่อน ตัวอย่างเช่น นายสวงสรรบุญมาก ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ ลำดับถัดไปเป็นรายละเอียดของสถานประกอบกิจการ ระบบจะแสดงรายละเอียดของข้อมูลเกี่ยวกับสถานประกอบกิจการของผู้ที่เข้ามาใช้งานโดยอัตโนมัติ ถ้าในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของข้อมูลของสถานประกอบกิจการ ให้แจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลต่อไป ลำดับถัดไปเป็นการขอรายงานผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตราย ให้กดปุ่มเพิ่มผลการตรวจวัด ระบบจะแสดงหน้าจอเลือกสารเคมีที่เป็นอันตรายที่ได้ทำการรายงานในแบบแจ้งรายละเอียดของสารเคมีอันตรายในสถานประกอบการหรือสอ.1 ดังนั้นหากยังไม่ได้บันทึกแบบแจ้งรายละเอียดของสารเคมีอันตรายในสถานประกอบการหรือสอ.1 ระบบจะไม่มีรายชื่อของสารเคมีอันตราย และต้องทำการบันทึกแบบแจ้งรายละเอียดของสารเคมีอันตรายในสถานประกอบการหรือสอ.1 ก่อน ในกรณีที่มีรายชื่อสารเคมีอันตรายในระบบแล้ว ให้เลือกสารเคมีอันตรายแต่ละชนิด เพื่อรายงานผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตราย ตัวอย่างเช่น เลือกสารเคมีอันตรายไวนิลคลอไรด์ จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอเพิ่มข้อมูลการตรวจวัด โดยจะแสดงชื่อสารเคมี ซึ่งจะมีรายละเอียดข้อมูลที่ต้องทำการรายงานดังนี้ ข้อ 1.1 ปริมาณที่วิเคราะห์ได้ ให้กรอกข้อมูลในช่องที่กำหนด และเลือกหน่วยวัด โดยมีให้เลือกเป็น ppm มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร mppcf จำนวนเส้นใยต่ออากาศ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือเลือกอื่น ๆ แล้วระบุเพิ่มเติม โดยตัวอย่างจะเป็น 0.5 ppm ข้อ 1.2 แผนกที่เก็บตัวอย่าง เช่น แผนกผลิตและแผนกวัตถุดิบ ข้อ 1.3 วิธีการเก็บวิเคราะห์ มีข้อมูลย่อยดังนี้ วันที่เก็บตัวอย่าง ให้กดที่รูปปฏิทิน จะปรากฏปฏิทินเวลา ให้ทำการเลือก ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ทำการเลือกเดือน โดยกดที่ปุ่ม เครื่องหมายด้านซ้ายและขวา จนกว่าจะได้เดือนที่ต้องการ แล้วทำการเลือกปีพุทธศักราชและวันที่ตามลำดับ ส่วนด้านล่างจะแสดงรายละเอียดของวันที่ปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น วันที่ 20 พฤศจิกายน 2550 ลำดับถัดไป เวลาที่เก็บให้เลือกชั่วโมงและนาทีที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น 10.00 ถึง 11.00 ลำดับถัดไป ชื่อเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เก็บตัวอย่าง เช่น Impinger ลำดับถัดไป อัตราดูดอากาศ 0.05 ลิตรต่อนาที ข้อ 1.4 วันที่วิเคราะห์ โดยกดที่รูปปฏิทิน จะปรากฏปฏิทินเวลา ให้เลือก โดยวิธีการบันทึกแบบเดียวกันที่กล่าวมาข้างต้นนี้แล้ว ข้อ 1.5 ชื่อเครื่องมือในการวิเคราะห์แก๊สโครมาโตกราฟี ข้อ 2 ชื่อผู้เก็บตัวอย่าง เช่น นายสมบูรณ์ถนัดงาน ข้อ 3 ชื่อหน่วยงานที่เก็บตัวอย่าง เช่น บริษัทคุณภาพและสิ่งแวดล้อมไทย จำกัด ข้อ 4 ชื่อหน่วยงานที่วิเคราะห์ตัวอย่าง เช่น บริษัทคุณภาพและสิ่งแวดล้อมไทย จำกัด เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว สามารถทำการบันทึกข้อมูลได้โดยการกดปุ่มบันทึก หรือต้องการยกเลิกการบันทึกข้อมูลได้ โดยการกดปุ่มยกเลิก ในตัวอย่างนี้จะยกตัวอย่างการบันทึกข้อมูล โดยการกดปุ่มบันทึก ระบบจะกลับหน้าหลักของแบบรายงาน พร้อมทั้งแสดงข้อมูลผลการตรวจวัดที่ได้ทำการบันทึก ถ้าต้องการเพิ่มข้อมูลผลการตรวจวัดของสารเคมีอันตรายตัวต่อไป ให้กดปุ่มเพิ่มผลการตรวจวัดอีกครั้ง แล้วทำตามขั้นตอนเดิม ในกรณีที่ต้องการแก้ไขข้อมูลผลการตรวจวัด จะต้องทำการยกเลิกข้อมูลเดิมที่ผิดก่อน โดยกดปุ่มยกเลิกที่ด้านหลังรายการผลการตรวจวัด จากนั้นให้เพิ่มผลการตรวจวัดใหม่ โดยกดที่ปุ่มเพิ่มผลการตรวจวัดอีกครั้ง แล้วทำตามขั้นตอนเดิม หรือหากต้องการยกเลิกข้อมูลผลการตรวจวัดที่ได้บันทึกไป ให้กดปุ่มยกเลิกด้านหลังรายการข้อมูลผลการตรวจวัด ส่วนสุดท้ายให้ทำการกรอกชื่อและตำแหน่งของนายจ้าง หรือผู้มีอำนาจกระทำการแทน ลงในช่องที่กำหนดไว้ ตัวอย่าง นายสวงสรรบุญมาก ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ เมื่อกรอกข้อมูลในการรายงานเรียบร้อยแล้ว จะต้องทำการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ให้ถูกต้อง ก่อนทำการส่งรายงาน โดยให้กดที่ปุ่มตรวจสอบ เนื่องจากจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ในภายหลัง เมื่อกดปุ่มตรวจสอบแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอที่มีข้อมูลที่ทำการกรอกขึ้นมา ในรูปแบบของแบบรายงาน เพื่อให้ทำการตรวจสอบความถูกต้อง ในกรณีที่พบข้อผิดพลาดในการกรอกข้อมูล ระบบจะแสดงรายละเอียดข้อมูลที่ผิดพลาดเป็นตัวหนังสือสีแดง เพื่อให้ทราบข้อมูลที่ยังผิดพลาดอยู่ โดยจะต้องทำการแก้ไขให้ถูกต้องดังตัวอย่าง ในกรณีที่มีการกรอกข้อมูลผิดพลาด และจะแก้ไขข้อมูล ให้ทำการกดปุ่มแก้ไข ที่อยู่บริเวณทางด้านมุมขวาล่างของแบบรายงาน ระบบจะแสดงผลไปยังหน้าจอแบบรายงาน ให้ทำการกรอกข้อมูลที่ต้องการแก้ไขให้ถูกต้อง แล้วทำการกดปุ่มตรวจสอบอีกครั้ง ถ้าต้องการยกเลิกการกรอกข้อมูลแบบรายงานนี้ ให้กดปุ่มยกเลิก โดยระบบจะย้อนกลับไปยังหน้าแรกของระบบโดยทันที ถ้าต้องการทำการพิมพ์แบบรายงาน ให้กดปุ่มพิมพ์ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา ให้ทำการเลือกเครื่องพิมพ์ที่ได้ตั้งค่าเอาไว้ จากนั้นให้กดปุ่ม Print เพื่อทำการพิมพ์แบบรายงาน ถ้าตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าจอแจ้งว่าข้อมูลของท่านถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ทำการกดปุ่มตกลง เพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูล ซึ่งแสดงถึงการได้ส่งรายงานเรียบร้อยแล้ว เมื่อทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการย้อนกลับไปยังหน้าเริ่ม